บ้านลูกทุ่งพี่ฮายอาภาพรเนี่ยเราจะเห็นพี่ฮายเนี่ยถ้าในโซเชียลเนี่ยจะเห็นอยู่กับคุณแม่ตลอดเนี่ยฮะ
ใช่
คุณแม่เนี่ยนะเจ็ดสิบเก้าปีแล้วนะคุณคุณคุณผู้ชมครับไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตของบ้านนี้เนี่ยคุณแม่พี่ฮายเนี่ยติดหมากฮะ
อืม ครับ จ้ะ
ทานหมากเคี้ยวหมากตลอดบางทีเราก็จะเห็นภาพเนี่ยช่วยแพ็คปลานิลแดดเดียวธุรกิจของพี่ฮายเนี่ยนะฮะหรือหยอกเย้าคือได้หัวเราะกันตลอดเนี่ยใครเห็นก็ยิ้มตาม
อือฮึ ครับ
แต่เชื่อไหมเห็นเนี่ยในคลิปแข็งแรงเนี่ยเห็นเขาบอกมีหลายโรครุมเร้าอยู่เหมือนกันใช่ไหม
อืม
ใช่ค่ะ มีทั้งกระดูกพรุน อัลไซเมอร์ ความดันสูง เบาหวาน โรคหัวใจ ซึ่งส่วนใหญ่นะเวลาคนแก่นะก็จะเป็นโรคแพ็กเกจเนี่ยอารมณ์เนี้ย
แพ็กเกจแพ็ก
อืม
ประมาณนะเรียงเรียงกันมา
เกจ
ซึ่งพี่ฮายยอมรับว่าก่อนหน้านี้ค่ะ ละเลยหน้าที่ลูกมานาน ก่อนจะกลับมาใส่ใจดูแลอย่างดีเมื่อ หก ปีหลังนี่เอง
ครับ ก็พยายามทำทุกวิธีนะครับ ที่จะช่วยให้สุขภาพแล้วก็รอยยิ้มของคุณแม่เนี่ย เอ่อ ที่อยู่คนเดียวเนี่ยได้กลับคืนมาให้ได้ เพราะว่าแม่เนี่ยคือหัวใจนะคะ
ครับ
ก็จะขอดูแลท่านให้ดีที่สุด ให้ทานอาหารที่อยากทานมากที่สุด หรือว่า เอ่อ จะเป็นค่ายาเข็มละหลายแสนก็ยอมจ่ายนะครับ
อืม
คือต้องเข้าใจนะการทำงานโดยเฉพาะในวงการเพลงเนี่ย
อืม
ค่ะ
อืม
ยุคพูดถึงยุคก่อนโควิดนะ
ครับ
คือเวลามันไม่เหมือนชาวบ้านเขา
ไม่เหมือนครับ
แล้วยิ่งพี่ฮายอ่ะ โอ้โห นัก
อืม
เชฟบะทั่วประเทศอย่างเงี้ย
ร้องสาย entertain
อืม
เขาเป็นคนที่เขาอยู่เวทีนี้นะ เขาอยู่เพลงสุดท้ายนะ
อ่า
ตัวเขาอยู่ แดนเซอร์ไปแล้ว
แดนเซอร์ไปรอแล้วไปเต้นรอแล้ว
ไปแล้วชุดหนึ่ง
แล้วพองานตรงนู้นต้องเริ่มแล้ว แดนเซอร์ขึ้นไปเต้นนำก่อนแล้วนะครึ่งชั่วโมง
จ้ะ
เปิดวงก่อน
เปิดวงเต้นโชว์ก่อนแต่ตัวพี่ฮายค่อยไปสวมต่อ อย่างนี้
อืม
ใช่คือเป็นอย่างนี้จริงๆคืออ่ะอย่างพี่ฮาพี่เบนเนี่ยนึกออกไหม
เลย
ครับ
คือบางทีสายเหนือใช่ไหมก็ต้องเก็บแล้วตอนก่อนที่ยังไม่มีโควิดอ่าต้องเลี้ยงอ่ะเก็บภาคเหนือบางงานเนี่ยเคยคุยกับพี่ฮายนะเช้าอยู่เหนือ
ครับ อาก็ต้องทัวร์เรียงไปเลย ครับ อืม
นะโชว์กลางวันเย็นอยู่ใต้จริงๆกลางวันเนี่ยวงการบันเทิงเนี่ยพวกนักร้องเนี่ยเสียงเขาบอกยังไม่เปิด
ครับ อามัน
ใช่
มัน
จริงๆนักร้องเขาจะต้องตื่นทำพร้อมทำงานเนี่ยเสียงแรกเนี่ยกี่โมงไอ้ไอ้ตื่นไม่เป็นไรเสียงที่พร้อมใช้อะพี่เบน
<laughs> สิ่งจะพร้อมใช้ก็หลัง สี่ห้า โมงเย็นไปนะ ก็ต้องวอร์มหน่อย
เออ ใช่ไหม
นะครับ แต่ถ้าแบบว่าพร้อม fresh fresh เลยเนี่ยก็ สองทุ่ม เป็นต้นไป
ไม่ต้องคุยกันเคยคุยกับพี่เบนพี่เบนเนี่ยจริงๆอ่ะถามเลยตอนมารับงานตกมันบันเทิงอ่ะ
ครับ
บอกเวลารายการเราเนี่ยเวลาตื่นนะ
อืม
เป็นคิวแรก
<laughs> อา ใช่ถ้าเป็น
เออ
ถ้าเป็นช่วงเวลาตอนที่ก่อนหน้าโควิดนะครับ ก็เป็น
อ่าอ่าใช่
เพราะว่ากว่าเราจะต้อง กว่าเราจะเล่นส่วนใหญ่ก็ ห้าทุ่ม เที่ยงคืน ตีหนึ่ง อย่างเงี้ย กว่าเราจะเสร็จแล้วเรากลับมาบ้าน กว่าจะได้นอนตี สี่ ตี ห้า
อ่า
อย่างเงี้ย มันก็ อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยมารับตกมันบันเทิงเสร็จเนี่ยถ้าสถานการณ์ปกติขอให้ปกติเร็วๆเนี่ยหลังจากนี้ไปรับงานร้องเพลงได้สบาย
ค่ะ อ่ะ อีเวนต์ตอนกลางคืนก็ว่ากันไป
ครับ อืม
เออ
นะคะอ่ะพี่ฮายก่อนหน้านี้ก็เป็นอีกหนึ่งคนที่ทำงานทุกวันเหมือนกันค่ะ เสร็จงานก็จะรีบกลับบ้าน แล้วตอนนี้นะก่อนออกจากบ้านก็จะหอมแก้มคุณแม่หรือบางทีนะก็หยอกจับนมบ้างอะจับ
อืม
อืม
ภาษาลูกสาวอะเขาก็
<chuckles> อ
ใช่
หยอกกันนะนะคะ
า
อืม
แล้วก็เรื่องเงินทุกวันนี้บอกว่าให้คุณแม่นะเดือนหลักหมื่นนะ ส่วนคุณแม่จะเอาไปทำอะไรก็แล้วแต่ส่วนใหญ่เนี่ยคุณแม่จะไปให้หลานๆต่อแต่พี่ฮายไม่โกรธนะจะเอาไปทำอะไรก็ได้แล้วแต่แม่เพราะทุกอย่างคือความสุขของคุณแม่ค่ะ
ครับ
ก็ถือในโอกาสวันครอบครัวนะฝากบอกลูกๆและหลานนะถ้ามีโอกาสเนี่ยอาจจะเริ่มต้นในวันสำคัญเอาวันนี้ก็ได้เย็นนี้ถ้าดูข่าวแล้วเป็นแรงบันดาลใจนะหลายคนอาจจะห่างเหินกันไป
ครับ อา ครับ
ค่ะ
วันนี้ถ้าดูเสร็จเนี่ยเติมเต็มความรักให้คนในครอบครัวก่อนที่พี่ฮายใช้สำคัญเลยนะแล้วยุคแบบนี้ด้วยไม่รู้พรุ่งนี้จะมีวันได้ทำหรือเปล่า
จริงอันนี้เรื่องจริง
จริง
เออ
ทำอะไรได้รีบทำยังมีให้อยู่กตัญญูอันเนี้ยเป็นบุญที่สุดแล้ว
ครับ
เชิญพี่ฮายนะข้อคิดครับ
ค่ะ
เรามีแม่แค่คนเดียว เพราะฉะนั้นการดูแลแม่มันเป็นหน้าที่ของเราแหละเราคิดว่ามันเป็นหน้าที่ตอนเราเราบังเอิญเราเป็นคนรักแม่ไง
ใช่
ตอนเป็นเด็กเราก็นึกถึงว่าตอนที่เราเป็นเด็กเนี่ยเราคงจะดื้อกับแม่นี่เมื่อเขาแก่แล้วเขาทำอะไรไม่ได้แล้วเขาหมดสมรรถภาพแล้วต้องพูดอย่างนี้ดีกว่า สมรรถภาพทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะด้านความคิดไม่ว่าจะสังขารร่างกายสารล่างทุกสิ่งทุกอย่างมันร่วงโรยไปหมดแล้วอะถ้าเราเป็นคนไม่ดูแลเขาแล้วใครจะดูแลพี่ไฮเลยกลายเป็นว่าผูกพันแล้วรักมากรักรักเขามากอะรักเขาแบบ ไม่รู้ว่าคือหัวใจอะแม่คือหัวใจของพี่การที่เขาร่วงโรยทุกอย่างที่มันมันซบเซาทุกอย่างที่มันร่วงโรยในร่างกายเขาดึงกลับมาได้ประมาณสักห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์ก็ยังดีถูกไหมก็ทำได้อะไรที่เขาว่าดียาดีตัวไหนดีอะไรดีพี่ให้หมด
นี่นะก็อย่างที่บอกอะไม่มีความว่าสายถ้าจะเริ่มต้นแ
อืม ครับ
ใช่ค่ะ
ต่อย่าไม่ทำอะไรเลยแล้วตอนนั้นเนี่ยทำอะไรไม่ทันอันนี้เรียกสาย
ถูกต้องนะคะ
นะอันนี้เดี๋ยวปลื้มหนุ่มๆใช่ไหมเห็นเมื่อกี้บอกว่ามีใครบ้างนะหลายคนใช่ไหมที่ปลื้มเด็กๆอ้อๆช่วงหน้าเนี่ยจัดให้ชมพู่เลยเป็นพิเศษ
อุ๊ยจริงหรือเปล่า?